วันนี้พาไปเที่ยวเอเชียทีคพร้อมอวดหุ่นสวยมี trick ดูแลตัวเองยังไงมาดูกันค่ะเพิ่งไปเอเชียทีคครั้งแรกนะคะ บอกเลยว่าวิวสวยมากคุ้มมาก วันนี้ก็คือไปทานอาหารกับแฟนค่ะข้าวผัดหมูก็คือแบบมันจุกๆ แต่กินข้าวแล้วหุ่นเสียอยู่เลย นี่พลอยเลยอยากมาบอกต่อเคล็ดลับความสวยค่ะ คือน้อง Lifetech Fiber ค่ะ มี สอง รสชาตินะคะ สีม่วงเป็นราสเบอร์รี่ค่ะ ส่วนสีเหลืองเป็น honey lime อร่อยทั้งคู่คุณรู้ไหมว่าสุขภาพดีเริ่มจากการขับถ่ายนะคะพลอยมีของดีก็เลยอยากมาบอกต่อเพื่อนๆกันค่ะ ลองทานมากับตัวเองนะคะ สาม เดือนติดต่อกันกินจุกแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ ที่เดินทางบ่อยๆนะคะ หรือว่าไปต่างที่ท้องผูกบ่อยนะคะ ตัวนี้นี่เหมาะมากๆ คนขับถ่ายยากก็เหมาะมากๆที่จะกินตัวนี้ค่ะ แต่แต่คนขับถ่ายปกติก็สามารถทานได้ จะช่วยดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ ล้างสารพิษที่ตกค้างภายในลำไส้ ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ ทุกคนทานหนึ่งซองนะคะ หลังจากมื้อหนักนะ ซึ่งตัวเนี้ยน้องจะเป็นไฟเบอร์นะคะ ช่วยให้การขับถ่ายของเราดีขึ้นลำไส้ดีขึ้นค่ะ ผิวพรรณเราก็จะดีไปด้วยถ้าลำไส้เราดีนะคะ
แถมน้องยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
พลอยจะชอบทานเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นมากๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ค่ะ นอกจากนี้ยังเพิ่มพรีไบโอติกนะคะ แล้วก็วิตามินเพิ่มขึ้นหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหรือว่ากรดอะมิโนที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย lime powder วิตามินสูงนะคะ มีทั้งวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และเกลือแร่ชนิดต่างๆ ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ที่ช่องทางพลอยขึ้นได้ตามนี้เลยค่ะ หรือทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Lifetech Official นะคะ